โอ้ เยอะแท้เจ้าล็อกคงควย ครับกับสวัสดีครับผมอยู่กับผมเอกดัมซิ่งครับ อ่ะวันนี้ก็ยังอยู่กับหัวหน้าจรยอยู่นะครับผมอาเย่ หามน้อยซอยยิกยิก อันนี้ก็ดินก็ใกล้จะหมดแล้วครับหัวหน้าจรย วันนี้ล็อกคงควยมาวิ่งด้วยครับ มาดูทางขึ้นอย่างโหด พุ่งครับดูดิเจ้าล็อกคงควยขึ้นไหวไหม ต้องพุ่งนะอ๋อ นี่ครับขึ้นภูเขา ใส่เยอะด้วยนะเจ้าล็อกคงควยอะ ไปแล้วครับ สบายสบายครับเจ้าล็อกคงควย นะครับต้องตีวงมาขึ้นเลยนะ โหดมากครับ มาคันต่อไปของ อาร์มน้อยซอยยิกยิก เจ้าไร้สังกัดคันสีแดงครับ วันนี้มีน้องใหม่ไหมอีกหนึ่งคันครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องใหม่เป็นรถคันไหนครับ คันต่อไปครับเจ้าไร้สังกัดคันสีเหลือง อ่ะ อ๋อ แม่มาถึงก็ต้องได้แกล้งแล้วครับทีมงาน ทำไมได้แกล้งไม่ได้นะนอนไม่หลับหรือเปล่า อันนี้เราก็ยืนอยู่ตรงตูดหัวหน้าจรุยนะเจ้าแคทสามสองศูนย์ ดี จี ซี ครับ ดูเจ้าอาร์มว่าจะแป๊ดขึ้นไหมเนี่ยต้องตีโค้งครับ เอาดินตรงมันนะตรงนั้นมาครับ ต้องตีโค้งมานี่เลย มาขึ้นทางตรงนี้นะ มาแล้วอาร์มน้อยซอยยิกยิก รถแรงอยู่แล้วเครื่องคันนี้เป็นสองร้อยสิบ โอ้สบายสบาย ขึ้นแบบเบาๆครับ โอ้ขุดได้เร็วครับหัวหน้าจรวยไม่ยังไม่ถึงอันนี้เลยไม่กี่วันเองครับ จะเสร็จแล้วใกล้จะเสร็จนะไม่ได้ว่าจะเสร็จแล้ว พูดผิด เราจะมาดักอยู่ทางขึ้นนี่แหละ มาแล้วเจ้าไร้สังกัดคันสีเหลืองครับ ตีวงมา มันรถมันแรงขึ้นไม่ได้นะ <laughs> มาแล้ว เออรถคือมอมแท้วันนี้ บุ้ง ล่วงครับ มาแล้วตายขึ้นภูเขา สันๆเลย อ่าคันต่อไปไล่สังกัดคันสีม่วงครับ ไล่สังกัดยังอยู่สามคันเหมือนเดิมครับ สีเหลืองสีแดงสีม่วงยังอยู่ครบนะแต่รถ ที่ท่อลั่นๆ ไปไหนแล้วไม่เห็นนะครับ มารอบนี้ไม่เห็นนะ สายลั่นเรา เจ้าไขลาน หรือว่าหัวหน้าจรวยสายโหดมาแล้ว มาแล้วครับ มาแล้ว อันนี้ไงน้องใหม่เรา มาแล้ว คันนี้ไม่ได้มาสองเดือนสามเดือนแล้วนะ เจริญสุข จะได้ข่าวว่าคันนี้จะขายนะครับผม เจริญสุขเรา แต่ข่าวว่าจะขายนะ เดี๋ยวค่อยอันนี้รีวิวให้เขาดูอีกรอบนะครับ ต้องรอสอบถามว่า เขาจะขายเท่าไหร่นะ ตึม อ่ะเราเปลี่ยนมุมมองกันบ้างครับ น้องใหม่ กับหัวหน้าจรวย อ่ะมาเจาะตรงนี้ละหัวหน้าจรวยนะ ต้องหลบก่อนแล้วเสียหมูแกล้งอีก เอาเต็มแล้ว ไหวไหม เครื่องร้อยเจ็ดห้าหรือเปล่า ไปแล้วน้องใหม่ เพิ่งได้ได้เที่ยวสาม ไปแล้ว พุ่งเต็มที่ อ๋อเจอตมแล้วไปแล้วครับ อ่ะเฮียมา เออ อ่ะ อันต่อไปโชคอภัยครับ เอ๊ะ หัวหน้าโจยก็ย้ายขุดอยู่ตรงนี้ละมาเปลี่ยนที่ขุดมั่งครับ อ่าเต็มแล้วไปเสียหมู โอ้มีฟรีนิดหน่อย เสียหมูเรา พอ เอ๊ะคือลมดีแท้ เนี่ยมีการเปิดเพลงด้วย อ่ะตอนนี้ก็ล็อกคงคุยครับ เย้ โอ้ยังจะแกล้งคอยเย็ก แน่เกือบ แหมมีแต่คนแกล้งเนาะ คอยยอมเลยอย่าทำคอยเลย อ่ะเต็มแล้วเจ้าล็อกคงคอยครับ ไป รถแรงในตำนานยางเก้าครับนี่ นี่ครับไปแล้ว พุ่งนิดหน่อย โอ้อ่ะ เออตกตก อ่ะคันต่อไปครับ เจ้าอาร์มซอยยิกยิก โอเคครับคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube เอกดัมซิ่งให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ